ณ ดินแดนอันไกลโพ้น มีอาณาจักรแห่งหนึ่ง มีนามว่า พาราไดซ์นคร เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และรุ่งเรืองที่สุด ทุกอย่างล้วนดีเลิศ ดุจดินแดนสวรรค์ตามชื่อของนครแห่งนี้ อาณาจักรพาราไดซ์นครแห่งนี้ มีพระราชาที่ปกครองเมือง มีนามว่าพระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอร์จปกครองเมืองด้วยความรักและความเมตตาต่อประชากรของพระองค์ พระเจ้าจอร์จเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชนของพระองค์ที่แห่งไหน ก็มีแต่ประชาชนแซ่ซ้องสรรเสริญถึงคุณงามความดีและความสามารถที่พระเจ้าจอร์จได้พัฒนาให้ประชาชนในพาราไดซ์นครแห่งนี้ได้มีอยู่มีกินกันอย่างมีความสุข ประดุจมีชีวิตอยู่บนสวงสวรรค์ ทุกคนจึงมีแต่เสียงแซ่ซ้องว่า พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก พระเจ้าจอร์จทรงมีพระโอรสทั้งหมด 13 พระองค์ เป็นชายล้วน เมื่อเจ้าชายทั้ง 13 พระองค์เติบใหญ่ ก็ถึงเวลาที่พระเจ้าจอร์จจะทรงสละราชบัลลังก์และแบ่งอาณาจักรพาราไดซ์นครให้เจ้าชายทั้ง 13 พระองค์ดูแล แต่พระเจ้าจอร์จก็ต้องคิดหนักถึงความเท่าเทียมและความยุติธรรมในการแบ่งสรร อีกทั้งยังความสามารถในการดูแลรับผิดชอบของเจ้าชายแต่ละพระองค์ก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไป พระเจ้าจอร์จยกดินแดนฝั่งตะวันออกให้เจ้าชายจอร์จที่ 1 ถึงเจ้าชายจอร์จที่ 6 ไปปกครองดูแล และยกดินแดนฝั่งตะวันตกให้เจ้าชายจอร์จที่ 7 ถึงเจ้าชายจอร์จที่ 12 ไปดูแล เหลือเพียงเจ้าชายจอร์จที่ 13 พระเจ้าจอร์จจึงยกดินแดนในหุบเขาให้ไปดูแล เจ้าชายจอร์จที่ 13 ตกใจและไม่พอใจที่พระเจ้าจอร์จยกดินแดนที่ห่างไกลและเป็นที่กันดารให้แก่ตัวเอง เจ้าชายจอร์จที่ 13 คิดว่าตนเองเป็นเจ้าชายที่เหลือเศษ ทำให้ไม่ได้ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์เหมือนพี่ๆทั้ง 12 พระองค์ แต่เจ้าชายจอร์จที่ 13 ไม่รู้เลยว่า ดินแดนอาณาจักรในหุบเขาที่พระเจ้าจอร์จยกให้ตนเองนั้น ที่นั่นเป็นดินแดนที่วิเศษที่สุด เพราะว่าใต้ดินนั้นมีแต่เหมืองแร่ทองคำและเหมืองแร่เพชร ซึ่งพระเจ้าจอร์จมองเห็นว่าเจ้าชายจอร์จที่ 13 เป็นคนรุ่นใหม่และมีความสามารถทางด้านวิศวกรรม ที่จะสามารถนำทรัพยากรทองคำและเพชรที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาทำประโยชน์ได้ แต่เจ้าชายจอร์จที่ 13 กลับไม่รู้ว่าดินแดนที่เจ้าชายได้รับนั้นเป็นดินแดนที่ดีเลิศ แต่กลับคิดว่าพระเจ้าจอร์จไม่ยุติธรรม และคิดว่าตนเองเป็นลูกคนที่ 13 จึงเป็นเพียงลูกเศษเกินที่พ่อไม่รัก จึงให้ไปอยู่ดินแดนในหุบเขาที่แสนไกล ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ เจ้าชายจอร์จที่ 13 จึงเกลียดเลข 13 มาก และคิดว่าเป็นตัวเลขแห่งความโชคร้าย รวมทั้งเจ้าชายจอร์จที่ 13 ก็เกลียดตัวเองด้วยที่เกิดมาเป็นลูกคนที่ 13 เจ้าชายจอร์จที่ 13 จึงเดินทางไปสู่ดินแดนในหุบเขาอันไกลโพ้น พร้อมกับเจ้าหญิงแคทเธอรีนา พระชายาอันเป็นที่รักของเจ้าชายจอร์จที่ 13 เจ้าชายจอร์จที่ 13 ตั้งมั่นว่าจะสร้างนครแห่งใหม่ภายในหุบเขาที่แห้งแล้งกันดารให้เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ พระราชาจอร์จที่ 13 ทรงรักพระราชินีแคทเธอรีนาอย่างมาก เพราะดูเหมือนเวลานี้มีเพียงพระราชินีแคทเธอรีนาเท่านั้นที่จะเป็นผู้รู้ใจและเข้าใจพระราชาจอร์จที่ 13 เป็นที่สุด ต่อมาพระราชินีแคทเธอรีนาก็ได้ตั้งครรภ์ พระราชาจอร์จที่ 13 ดีใจมาก ที่พระองค์จะได้มีทายาทไว้สืบสกุล พระราชาจอร์จที่ 13 หวังว่าบุตรคนแรกจะได้เป็นพระโอรส แต่เมื่อพระราชินีแคทเธอรีนาคลอดออกมา กลับได้เป็นพระธิดาแฝดถึง 5 พระองค์ แต่พระราชาจอร์จที่ 13 ก็ไม่ถึงกับเสียใจ แต่ก็ทรงรักและเอ็นดูพระธิดาแฝดทั้ง 5 โดยสถาปนาเป็นเจ้าหญิง โดยตั้งชื่อเจ้าหญิงทั้ง 5 ว่า Princess 1 Princess 2 Princess 3 Princess 4 Princess 5 และก็ตั้งใจผลิตทายาทคนต่อไป และหวังว่าจะได้เป็นพระโอรสอีก แต่เมื่อพระราชินีแคทเธอรีนาคลอดออกมา ก็กลับกลายเป็นพระธิดาแฝดอีก4พระองค์ โดยตั้งชื่อว่า Princess Six Princess Seven Princess Eight Princess Nine พระราชาจอร์จที่ 13 เริ่มใจไม่ดี เพราะพระองค์ก็ไม่ได้อยากที่จะมีพระธิดาจำนวนมากๆขนาดนี้ พระราชาอยากจะมีพระโอรสมากกว่า ต่อมาพระราชินีแคทรีนาก็ตั้งท้องอีก คราวนี้ก็คลอดออกมาเป็นพระธิดาแฝดอีก3พระองค์ จึงตั้งชื่อว่า Princess Ten Princess Eleven Princess Twelve พระราชาจอร์จที่ 13 เริ่มรู้สึกกังวลว่าตนเองจะไม่มีพระโอรสมาสืบสกุลแล้ว และพระองค์ก็ยังมีพระธิดามากมายถึง 12 พระองค์ แต่จากสถิติการตั้งครรภ์ที่ผ่านมา พระราชาก็ได้ลูกแฝด5 แฝด4 แฝด3 ในครั้งต่อไป พระราชาหวังว่าจะได้เป็นพระโอรส และก็น่าจะเป็นแฝด2 แต่เมื่อพระราชินีแคทเธอรีนาคลอดออกมา ก็กลับกลายเป็นพระธิดาเพียงหนึ่งพระองค์ เป็นพระธิดาองค์ที่ 13 พระราชาจอร์จที่ 13 ตกใจมาก เพราะทุกอย่างไม่เป็นดังที่หวังสักอย่าง ลูกคลอดออกมาก็เป็นผู้หญิง แล้วก็ยังเป็นคนที่ 13 อีกด้วย ซึ่งพระราชาก็เกลียดเลข 13 อยู่แล้ว และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อพระราชินีแคทเธอรีนาคลอดพระธิดา 13 เรียบร้อยแล้ว พระราชินีก็สิ้นพระชนม์ พระราชาจอร์จที่ 13 ยิ่งโกรธเจ้าหญิง 13 เข้าไปใหญ่ ที่เกิดมาก็ทำให้แม่ต้องตาย พระราชาจึงไม่ค่อยรักเจ้าหญิงคนสุดท้ายนี้สักเท่าไหร่ และก็ยังไม่สถาปนาให้เป็นเจ้าหญิงเหมือนเจ้าหญิงทั้ง 12 พระองค์อีกด้วย ด้วยเหตุนี้ เจ้าหญิงองค์สุดท้ายจึงมีพระนามว่าเจ้าหญิง 13 ไม่ได้เป็นเจ้าหญิง Princess 1 2 3 4 5 Princess 6 7 8 9 Princess 10 11 12 เหมือนเจ้าหญิงพวกพี่ๆ เจ้าหญิง 13 เติบโตมาท่ามกลางความไม่รักของพ่อและพี่ๆทั้ง 12 อีกทั้งยังไม่เคยได้สัมผัสความรักจากแม่เลย แม่ก็มาจากไปซะก่อน เจ้าหญิงเก็บตัวเงียบๆในห้อง มีเพื่อนเล่นเพื่อนคุย เป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆ บางทีเจ้าหญิง 13 ก็ออกไปวิ่งเล่นในสวนดอกไม้บ้าง เจ้าหญิง 13 ใช้ชีวิตโดยลำพัง แบบนี้มาตั้งแต่เล็กจนโต บรรดาพี่ๆเจ้าหญิงทั้ง 12 ก็แทบจะไม่ได้เจอกับเจ้าหญิง 13 เลย จนแทบจะลืมไปว่ายังมีเจ้าหญิงที่ 13 อีกคนหนึ่งบนโลกใบนี้